ก็มี สามล้อก็มา รถเมล์ก็ยังมีอยู่ ขาดแต่เฟียสนะเมืองนนท์ตอนนี้ คนก็ยังชอบนั่งกันนะ มันประหยัดด้วยเหรอหรือมันยังไงไม่รู้
ถูก ถูกกว่านั่งตุ๊กตุ๊ก
อ๋อถูกกว่าตุกตุกนี่ตุกตุกก็จอดรอกันเข้าไปสิ ไอ้รถอย่างนี้มันเยอะมากเลยเนี่ยไอ้รถขนอะไรก็ไม่รู้วันวันนี้มันเยอะแถบนี้เยอะมาก
งานชัดละ
พลาดอีกอะ ไปอีกคันหนึ่งนะครับโอ้คนใช้เยอะจริงนะเนี่ย อันนี้คือแหล่งตลาดของกินลือ เรื่องลือของ นครนนท์นะครับ สามล้อใครจะได้ลูกค้าก่อนกันโปรดติดตามชม แท็กซี่ก็รีบมายังยัง